สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านป้านะคะจะมานำเสนอนะคะข้าวต้มหมูสับค่ะ พอดีวันนี้อากาศหนาวนะคะ อากาศเย็นแต่เช้าก็เลยจะทำข้าวต้มหมูสับให้เด็กๆทานนะคะ ก็จะตอนนี้เราก็จะต้มน้ำซุปนะคะ ในน้ำซุปเราก็จะใส่ผงปรุงรสนะคะ น้ำตาลทรายนิดหน่อยนะคะ ซอสปรุงรส นะเกลือนิดหน่อยค่ะ หลังจากน้ำเดือดเราก็จะนำหมูบะช่อที่เรา ได้ปรุงไว้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ เราก็จะใช้ช้อนตักเป็นก้อนนะคะ ใส่ลงไปในหม้อ นะคะ ตามจำนวนที่เราต้องการนะคะ ตักใส่ลงไปเรื่อยๆนะคะ แต่ในน้ำซุปเราก็ปรุงรสไว้แล้วนะคะ ออกกลมกล่อมแล้วค่ะ นะคะ เราก็จะใส่หมูบะช่อลงไป เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ปั้นเป็นก้อนนะคะ กลมๆสักหน่อยนะคะ ใส่ลงไปในน้ำเดือดนะคะ ส่วนข้าวนะคะ เราก็หุงไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ เราจะใช้ใช้ข้าวสวยที่หุงไว้นะคะ มาทำเป็นข้าวต้มวันนี้นะคะ จะได้ร่นเวลานะคะ ไม่ใช้เวลานาน นะคะ ตอนนี้เราก็จะ ทำหมูบะช่อนะคะ ใส่ลงไปในน้ำซุปก่อนนะคะ ก่อนที่จะนำข้าวลงไปนะคะ นะคะ เราจะใส่หมูบะช่อลงไปเรื่อยๆนะคะ หมูบะช่อเราใช้ประมาณ ห้าร้อยกรัมนะคะ นำมาปรุงรสกับซอสนะคะ ผงปรุงรส แล้วก็น้ำมันหอยนิดหน่อยนะคะ แล้วก็มาปั้นเป็นก้อนใส่ลงไปในหม้อนะคะ ค่ะ หลังจากเราใส่หมูบะช่อจนหมดแล้ว เราก็จะนำข้าวสวยที่เราหุงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ลงไปค่ะ เพื่อที่จะทำข้าวต้มหมูสับนะคะ ข้าวสวยนี้เราหุงเรียบร้อยนะคะ ใส่ข้าวสวยลงไปนะคะ ตามปริมาณที่เราชอบเราต้องการนะคะ จะทานกี่คน ก็ใส่ตามปริมาณนั้นนะคะ ในการที่นำข้าวสวยที่หุงสุกแล้วใส่ลงไปทำข้าวต้มนะคะ ก็จะประหยัดเวลานะคะ ในการต้ม ลงไปอีกนะคะ อันนี้เราก็คนนะคะ นะคะ จะคนให้ หมูบะช่อกับข้าวเข้ากันนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มข้าวก็เริ่มแตกตัวแล้วนะคะ เราก็จะทิ้งไว้สักพักให้ข้าวเขาสุกนะคะ อันนี้เดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ นะคะ เราจะปรุงรสเพิ่มอีกนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่ซอสฝาเขียวลงไปนิดหน่อยนะคะ นะคะ หลังจากนั้นเราก็ชิมรสดูนะคะ ถ้าโอเคเราก็จะพักไว้ก่อนนะคะ จะพักข้าวต้มไว้ก่อนเพื่อที่จะจะเราจะมาเจียวกระเทียมนะคะ เพื่อจะใส่ในข้าวต้มทำให้ข้าวต้มมีกลิ่นหอมขึ้นนะคะ นะคะ เจียวกระเทียมเราก็จะตั้งกระทะนะคะให้ร้อนนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันพืชลงไปนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำกระเทียมนะคะ ที่เราสับไว้นะคะ กระเทียมที่เราสับไว้ใส่ลงไปนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ ค่ะ กระเทียมที่สับไว้ใส่ลงไปนะคะ เราก็จะเจียวจนกระเทียมเขาสุกแล้วก็หอมนะคะ เหลืองหอมนะคะ แต่อย่าให้กระเทียมไหม้นะคะ ใช้ไฟอ่อนๆหรือไฟกลางๆนะคะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ เจียวไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าเขาจะเหลืองนะคะ เริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วนะคะ กระเทียมเราเริ่มเหลืองแล้วนะคะ เจียวไปอีกนิดหน่อยนะคะ ก็จะได้ที่ค่ะไม่ต้องใช้กระเทียมเยอะนะคะ สัก สี่ห้ากลีบค่ะ เราสับสับแล้วก็มาเจียวนะคะ แล้วเราจะนำไปใส่ในหม้อข้าวต้มนะคะ เพื่อจะทำให้ข้าวต้มเราหอมขึ้นนะคะ อ่า เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปตักใส่ในหม้อข้าวต้มเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็นำกระเทียมเจียวลงไปค่ะ เพิ่มกลิ่นหอมนะคะ และรสชาตินะคะ ให้น่ารับประทานมากขึ้นนะคะเห็นไหมคะ น่าทานขึ้นนะคะ หลังจากเราใส่กระเทียมเจียว หลังจากนั้นเราก็จะใส่ต้นหอมผักชีลงไปนะคะ เป็นอันเรียบร้อยนะคะ ข้าวต้มหมูสับของเรานะคะ อาหารเช้านะคะ น่าทานไหมคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ หรือชอบคลิปนี้ช่วย Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ค่ะ